ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะยาย
หนู
ค่ะ
ยายยายที่อยู่ชลูมอ่ะ
ค่ะค่ะหนูจำได้ค่ะ
ยายจะถามว่ามันผูกบัตรประชาชนกับกับกับสมุดอ่ะแน่นไหม
แล้วแล้วยายผูกเสร็จแล้วหรือยังคะ
ผูกแล้วแต่ว่ายายงงว่าแน่นไหมไง
เห็นไหมล่ะคะยายค่ะมันไม่ได้ยากเลยค่ะง่ายไหม
ง่ายแต่ว่าแน่นไหมแน่นน่ะแน่น
อะไรนะคะยาย
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
มันยังไงต่อนะลูก แม่จะได้ไหมอ่ะ บัตรบัตรประชาชน อะไรนะ อย่าเพิ่งวางสิลูกเอ้ยเดี๋ยวโอ๊ย โอ้ยมันจะรีบไปไหนของมันวะเนี่ย อธิบายยังไม่ได้รู้เรื่องเลยอ่ะ พนม พนม
เรียกหนูเหรอคะ
จ้ะก็มีคนเดียวจะให้ยายเลือกเรียกใครเลยพนม
ไม่ใช่พ่อหนุ่มค่ะหนูสวยขนาดนี้
หนู
คะ ว่าไงคะคุณยาย
อ่านี่นั่งนี่นั่งนี่นะเออคือยายอยากจะปรึกษาหน่อยอ่ะพอมีเวลาไหม
ได้นะคะเพราะตอนนี้หนูก็ว่างงานอยู่ค่ะ
ยายอยากได้เงินของรัฐอ่ะ
แล้ว
ไม่รู้ทำยังไง
ยายก็ทำสิคะ
ทำอะไรอ่ะ
พร้อมเพย์ไงคะ
พร้อมเพย์พร้อมเพย์คืออะไรรู้จักแต่พร้อมพงษ์อ่ะ
ไม่ใช่ค่ะคุณยายขาพร้อมเพย์เนี่ยก็คือบริการในการรับเงินโอนเงินรูปแบบใหม่ค่ะที่จะทำให้คุณยายเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ
แล้วมันทำยังไงอ่ะมันทำยังไงอ่ะ
ก็มันก็เริ่มจาก อุ๊ยแป๊บนึงนะคะ ฮัลโหลมึงฮะ แบมแบมอยู่หน้ามอเหรอว้ายจริงปะเนี่ยโอ้ยฉันชอบมากเลยอะเออเออเออเดี๋ยวกูรีบไปเดี๋ยวกูรีบไปนะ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 โอเครอแป๊บเดียวรอแป๊บเดียว ยายคะเดี๋ยวหนูมานะคะ
เฮ้ยไม่เดี๋ยวก่อนหนู
ฮะ
มันเป็นยังไงต่ออ่ะ
คือ
มันมันมันพร้อมเพย์
หนูหนูหนูต้องรีบไปจริงๆค่ะ
ไม่บอกยายก่อน
คือพอดีว่าแบมแบมมาอยู่หน้ามอแล้วอ้าวหนูหนูกรี๊ดมากเลย
แบบไม่ ไม่รู้จักแบมแบมแต่ไม่รู้จักพร้อมพร้อมเพย์ด้วยบอกก่อน
เอ่อเอางี้นะคะคุณยายค่ะง่ายมากค่ะ
เออ
อย่างแรกเลยคุณยายนะคะเอาบัตรประชาชนผูกกับบัญชี
เอาบัตรประชาชนเอาบัตรประชาชนกับแล้วยังไงมาผูกแล้วยังไงต่ออ่ะ
จบเลยค่ะ ค่ะค่ะ เอ่อคุณยายจดจดเบอร์โทรศัพท์หนูไปค่ะ นี่ค่ะเบอร์หนู
อ่ะ
ถ้าคุณยายเอาบัตรประชาชนผูกกับบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วโทรหาหนูนะคะเดี๋ยวหนูไปก่อนไป
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
แบมแบม
แล้วใครเฝ้าที่นี่ล่ะ
แบมแบมคุณยายนะคะฝากด้วยค่ะ
แล้วของมันวะเนี่ย บัตรประชาชนผูกกับบัญชี หนูฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะยาย
หนู
ค่ะ
ยายยายที่อยู่ชลูมอ่ะ
ค่ะค่ะหนูจำได้ค่ะ
ยายจะถามว่ามันผูกบัตรประชาชนกับกับกับสมุดอ่ะแน่นไหม
แล้วแล้วยายผูกเสร็จแล้วหรือยังคะ
ผูกแล้วแต่ว่ายายงงว่าแน่นไหมไง
เห็นไหมล่ะคะยายค่ะมันไม่ได้ยากเลยค่ะง่ายไหม
ง่ายแต่ว่าแน่นไหมแน่นน่ะแน่น
อะไรนะคะยาย
มันผูกกันน่ะมันผูกกันแน่นไหมผูกกันแน่นไหม
โอ้ยายไม่ต้องห่วงหรอกค่ะมันแน่นหนามากค่ะมันปลอดภัย
เออแล้วไงต่อแล้วผูกแน่นๆแล้วแล้วไงต่อปลอดภัยแล้วไงต่อ
ยายก็ทำแอปเลยค่ะแค่นั้นแหละค่ะเรียบร้อยเลย
ให้ยายทำแอป
ทำแอปค่ะแล้วก็จะได้พร้อมเพย์แล้วค่ะ
แล้วก็จบเลยเหรอ
ใช่ค่ะแค่นี้นะคะ
อ่าอ่าจ้ะ ผูก ให้แน่นๆเท่าที่แน่นอ่ะพอดีแน่นๆเนี่ยอ่ะผูก ปั๊บ ได้อย่างเนี้ย อืม ไม่ไม่เห็นได้เลยเนี่ย <laughs> ทำแอ๊บ ทำไมไม่ได้เนี่ยหนูลองทำทำแอปให้ยายดูสิทำแอปทำไง
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า